สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมสร้างสรรค์ สำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ในหน่วยเรื่องหนูน้อยรักพอเพียง เป็นกิจกรรมการ ออมเงินนะคะ เด็กๆทุกคนเตรียมใบงานขึ้นมาเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมี ใบงานนะคะคือใบนี้ สี คัตเตอร์ กาว ดินสอ และ พลาสติกนะคะ จะเป็นแผ่นพลาสติกหรือจะเป็นถุงพลาสติกก็ได้นะคะ แล้วเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกให้เด็กๆนะคะ ระบายสีรูปภาพก่อนนะคะ เด็กๆจะระบายสีรูปภาพเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ เด็กๆเริ่มระบายเลยนะคะ และเมื่อเด็กๆระบายสีรูปภาพกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆทุกคนหยิบดินสอขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ เขียนชื่อตัวเองลงตรงเงินออมของตรงนี้นะคะ เด็กๆให้เขียนชื่อตัวเองลงไป ถ้าเด็กๆยังเขียนชื่อไม่ได้ ให้คุณพ่อหรือคุณแม่เขียนให้ได้นะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็นำคัตเตอร์ขึ้นมา ในช่วงนี้นะคะคัตเตอร์ เป็น มีดใบมีดและมีความแหลมคมนะคะ เด็กๆไม่สามารถที่จะใช้เองได้นะคะ ในช่วงนี้ให้คุณพ่อหรือคุณแม่ผู้ปกครอง ช่วยเด็กๆได้นะคะ นำคัตเตอร์มากรีดตามรอยเส้นปะเลยนะคะ กรีดไปตามรอยเส้นปะจนรอบวงกลมเลยนะคะ เมื่อเจาะวงกลมออกแล้วนะคะ ก็จะได้ตามรูปภาพนี้ ให้กลับด้านของกระดาษมานะคะ แล้วนำแผ่นพลาสติก หรือ ถุงพลาสติกนะคะ มาวางประกบตรงที่เป็นรูนะคะ หลังจากนั้น ให้นำ เทปใสนะคะมาติด หรือเราจะทากาวก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็พลิกด้านกลับมา แล้วเราก็พับนะคะ พับกระดาษครึ่งหนึ่ง ก็จะได้รูปภาพดังภาพนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ทากาว สองด้านนะคะ สองด้านตามที่คุณครูทำเลยนะคะ ประกบกันเข้าไป แล้วติดกาวให้แน่น เด็กๆจะสังเกตว่าฝั่งนี้ไม่ได้ติดกาวใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถนำตัง จะเป็นเหรียญหรือเป็นแบงก์ก็ได้นะคะ ใส่ลงไป เราก็จะได้ถุงเงินออมกันแล้วค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ
이상하고 아름다운 느낌이 좋아.